วันนี้เจอกามาลูกหนึ่งสงสัยจะต้องไปลงกาซะละจะต้องไปคุยเรื่องทศกัณฐ์ซะหน่อย ขอเจริญพร เมื่อวันนี้ภาพของยักษ์ทศกัณฐ์ ได้เทน้ำกะทิ ทำขนมครก ดูเหมือนว่าความร้อนจากภาชนะหนึ่งจะกระทบไปถึงอีกภาชนะหนึ่ง ซึ่งเป็นความรู้สึกร้อนๆหนาวๆของคนกลุ่มหนึ่ง ที่ก็ด้วยความหวังดี ว่าอยากจะปรับภาพลักษณ์ของยักษ์ทศกัณฐ์ให้คนยุคปัจจุบันได้รู้จักยักษ์มากขึ้น และคนกลุ่มหนึ่งก็ต้องการที่จะรักษาภาพลักษณ์ของยักษ์ให้มีความเข้มขลังมีความทรงอำนาจด้วยการรักษารูปแบบเดิมๆ ก็นับว่าเป็นความรู้สึกที่ดีด้วยกันทั้งสองแต่ดูเหมือนจะเป็นความรู้สึกร้อนๆอุ่นๆในกระแสวิพากษ์ของสังคม มีคนกลุ่มหนึ่งได้ถามว่า หากว่ายักษ์อยู่ลงกา และถ้าวันนี้ ยักษ์ไม่ลงกายักษ์ออกจากกาเสียทีจะผิดไหม ก็ในเมื่อ ยักษ์ ในตะเกียงวิเศษของอาลาดินตนนั้นได้ออกจากตะเกียงมานานแล้ว อาตมาจึงได้ตอบว่าถ้ายักษ์จะออกมาจากกา มาสู่โลกยุคปัจจุบันยักษ์อยู่ที่ไหนยักษ์ก็เป็นยักษ์จะไปยืนในห้างสรรพสินค้าริมทะเล สุดท้ายยักษ์ก็ยังเป็นยักษ์เมื่อยักษ์ยังรักษารูปลักษณ์ของความเป็นยักษ์ที่น่าเกรงขาม แต่ตรงนั้นคงไม่ใช่ประเด็นมากเท่ากับการที่พูดถึงเรื่องของความละเอียดอ่อน ของการปรับเรื่องของวัฒนธรรมให้เข้ากับโลกยุคปัจจุบัน สิ่งนี้ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ที่สังคมจะต้องมานั่งคุยกัน ปรึกษากันหาทางออกที่ดีก่อนที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะมีการปรับ ในเรื่องของวัฒนธรรมเดิมๆให้เข้ากับโลกยุคปัจจุบัน ไม่ได้ผิดที่จะนั่งคุยกันตามคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งไว้ว่าภิกษุทั้งหลายพึงลงปาติโมกข์ในทุกๆสิบห้าค่ำสิบสี่ค่ำทั้งข้างขึ้นข้างแรม เพื่อที่จะดูซิว่ามีอะไรที่จะต้องแก้ไขร่วมกัน ดังนั้นการที่นั่งคุยกันก่อนนับว่าเป็นเรื่องดีวันนี้ยักษ์ไม่ได้มาคิดอะไรแต่คนกำลังคิดแทนยักษ์ร่วมกันดังที่ทำมาแล้วก็ดีอยู่แล้ว ให้ดีมากขึ้นต่อไปอีกจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กจนกลายเป็น ยักษ์ไหล แล้วคุณจะเอายังไงกับผม ไม่ต้องมีปัญหาร่วมกันคุยกันเจริญพร